อะไรคือหัวใจสำคัญที่จะสร้างเยาวชนคนหนึ่งให้เติบโตเป็นคนดี คนเก่ง และมีคุณธรรม ที่นี่โรงเรียนบ้านเป้าสำราญชัยวิทยา เราเชื่อมั่นว่าคำตอบเริ่มต้นอยู่ที่รากฐานที่แข็งแกร่ง โรงเรียนบ้านเป้าสำราญชัยวิทยา ตั้งอยู่ที่ 263 หมู่ 9 ตำบลบ้านเป้า อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 ภายใต้วิสัยทัศน์อันแน่วแน่ ผู้เรียนเป็นเลิศทางวิชาการ สู่มาตรฐานสากล ดำรงตนอย่างมีความสุข โรงเรียนเปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาล1ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ด้วยจำนวนนักเรียน 426 คน และบุคลากรคุณภาพ 34 คน บริหารงานโดยนางดาวรุ่งแควภูเขียว ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และนายสมชายปลัดสัง ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน ภายใต้การบริหาร 4 กลุ่มงานหลัก ได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานทั่วไป ทีมขับเคลื่อนคุณภาพที่แท้จริง คือคณะครูผู้ทุ่มเทในทุกสายชั้น เราขอแนะนำคุณครูผู้สร้างสรรค์การเรียนรู้ สายชั้นอนุบาล คุณครูผู้เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองที่เติมเต็มความรัก ความอบอุ่น และความเข้าใจพัฒนาการของเด็กๆ สายชั้นป.1 ถึงป.3 สร้างรากฐานที่แข็งแกร่งทางวิชาการและการใช้ชีวิต นำโดยคณะครูผู้สร้างแรงบันดาลใจและทักษะพื้นฐาน และสายชั้นป.4 ถึงป.6 ก้าวสู่ความเป็นเลิศ คณะครูผู้เป็นผู้นำทางวิชาการและทักษะศตวรรษที่ 21 โรงเรียนมุ่งมั่นพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดีและคนเก่งสู่สังคม ด้วยการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ซึ่งเป็นกระบวนการที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลาย เราเตรียมสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ห้องเรียนสะอาด กว้างขวาง มีสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย และครูผู้สอนที่ใช้สื่อได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้ โรงเรียนยังส่งเสริมการพัฒนาทักษะพิเศษอย่างรอบด้าน ด้านเทคโนโลยีในห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย ด้านสุนทรียะในห้องดนตรี และการส่งเสริมความสามารถทางด้านนาฏศิลป์ไทยและสากล พร้อมทั้งพัฒนาสมรรถภาพทางกายและวินัย ผ่านชมรมกีฬาต่างๆ ที่ส่งเสริมทั้งทักษะเฉพาะด้าน และการทำงานเป็นทีม และยังมีการเรียนรู้นอกห้องเรียน ผ่านกิจกรรมการเกษตร ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง เพื่อปลูกฝังทักษะชีวิต รวมทั้งส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน โดยใช้บริการห้องสมุดที่มีหนังสือหลากหลายและทันสมัย ทุกความสำเร็จที่เกิดขึ้นมาจากการบริหารแบบมีส่วนร่วมของชุมชน ผู้บริหารและคณะครูที่ร่วมกันเป็นแกนหลักในการพัฒนา และด้วยความมุ่งมั่นนี้ ในปีพุทธศักราช 2566 โรงเรียนบ้านเป้าสำราญชัยวิทยา จึงได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ และนี่คือความภาคภูมิใจในฐานะโรงเรียนคุณภาพที่สร้างคนดี คนเก่ง และมีคุณธรรม เพื่ออนาคตของชุมชน โรงเรียนบ้านเป้าสำราญชัยวิทยา